สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้ก็มารีวิวตะแกรงนะครับ มีอยู่170กว่าใบครับเหล็กหนา อันนี้ที่ดำๆนี่คือสีนะครับ สีนะครับ สียังไม่หมดนะครับ แต่เหล็กหนาประมาณ ไม่ต่ำกว่า3 มิลครับ ครับสภาพดีทรงดีหมดครับ มีคด นิดเดียวไม่เยอะ ทุบคืนได้ครับที่คดครับผม มีอยู่ประมาณ170กว่าใบนะครับ เป็นตะแกรงมาจากทางราชบุรีครับผม เนื้อเหล็กเหลือเต็ม สีเดิมก็ยังอยู่นะครับ เพียงแต่เขาเก็บไว้นานเฉยๆครับผมมีอยู่170กว่าใบสนใจทักแชท add ไลน์เลยนะครับ ถ้าอยู่ใกล้สกลก็มาดูได้เลยนะครับ ครับผมแล้วก็มีเครื่องตีก้อนมือสอง สภาพสวยมากครับของแท้ด้วย ครับมีตาเรียบร้อย ครับเป็นมอเตอร์ สองแรง อย่างดีครับ ครับผมยี่ห้อมอเตอร์ ไทซิน ครับ ตาช้างอย่างดี ครับ สนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะครับ อันนี้น่าของแท้ครับหน้าของออกมาจากทางราชบุรีเหมือนกันครับ ใช้งานได้ปกติ ตะแกรงนี่ ก็เปลี่ยนก็ได้ หรือยังไงก็ได้ครับ ใช้ได้ ลูกค้าใช้งานอยู่ ครับ สนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะครับ